สบายดีพี่น้องคิดนี้กะมาผมขอกับวี่น่อยเนาะตอนนี้เขากลับมาดงลิงเนาะพลาลูกพะลานมาเบ่งลิงเนาะอยู่ดงเมืองหรือว่าดงลิงเี่ยงนี่กะนี่ก็จะเป็นทั้งลิงทั้งแบกจะยืนกันพี่น้องอันเป็นน่งลิงเนาะเขาเอ่นว่าดงลิงพี่องก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่คนนิยมมาเที่ยวหรือว่ามาเบ่งมาชมนะพี่น้องนี่ตอนนี้กะ กำลังข <Scroll, S 2> ึ้นมาขึ้นมากินข่าพี่น้องหมดเลกับเพล่แล้วต้องจกกัน้างดอกาลูกพา้านมาเบ่งพี่น้องอนี่ก็จะเป็นตรงลิงพี่น้องลิงค่อนข้างร้ายฮ เป็นแหล่งต้องเที่ยวจี่งแตบบ่ว่านักองเที่ยวเขาเข้ามาักมาลินพี่น้องนี่มีทั้งแบบ่ทั้งลี้งอยู่นํากันพี่น้องกับ่ร <c oughs> ้านมาแต่เมืองสาปังทองพี่น้องกับ้านบ่เคยเห็นเนาะกับพาเขามาเที่ยวมาเบึงนนี้กับกำลังสนโลมุนอยู่พี่น้องกับลี้งกำลังกินลองบันนี้กินแล้วอง ไปน่แม่เขาด่านนั่นข้อแล้วโตใหญ่แล้วก็ไปนกว่านคุณใหม่เลยม่อกแครนะจกผูแล้วมันก็เคยดูครับตอข้างล่างหมดแล้วรืหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าจุิอยากไปเบรกเบิร์ทางในเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังอยู่ข้างนอกจะไปเบิร์ทางในกัน มื่อนี้ก็มาเที่ยวดงลิงพี่น้องมาเล่นเนาะก็พาลูกพารามาเบ่งลิงกัหลังจากที่วันนี้ก็แต่งงานแล้วนาะงพี่น้องรอวกินดองแล้วเรียบร้อยก็พาลูกพาราที่มาจากแบบต่างแขวงน้าพี่น้องอยู่ไกลอ่ะ่อค่อยได้เห็นเนาะก็พาลูกลารมาเบ่งพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบ่งลิงตอนนี้ก็กำลังนั่งแบบว่าเปียบแถวนี้ แลนไปแล้วพี่น้อง